อย่าคิดมาก อย่าสนใจสายตาของคนอื่น จะต้องตามใจตัวเองบ้าง คนส่วนใหญ่มักจะมีอาการคิดมาก คิดไปล่วงหน้า หรือคิดเอาเองจากความรู้สึกของตัวเอง คิดว่าคนอื่นจับตามองตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทำให้กังวลกับความรู้สึกของตัวเองจนไม่เป็นอันทำอะไร เพราะมัวแต่แคร์สายตาของคนรอบข้าง ทำให้เสียโอกาสในการลงมือทำในสิ่งที่อยากทำ และก็ปิดกั้นความต้องการของสมองอย่างน่าเสียดาย ทั้งๆที่ความต้องการเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรมากมาย ก็จงบอกกับตัวเองเสมอว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข การที่เราคิดและดำเนินชีวิตภายใต้กรอบความคิดว่า เราเป็นคนที่ยังอายุน้อยอยู่เสมอ มีผลดีต่อสมองก็คือสมองจะไม่ปิดกั้นโอกาสในการเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ เพราะว่าสมองที่ยังอ่อนเยาว์ย่อมต้องการข้อมูลมาเติมเต็มอยู่เสมอ ในเวลาที่สมองได้รับแรงกระตุ้นจากสิ่งที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็น ก็จะไม่มีข้ออ้างในเรื่องของอายุ ที่มันมาเป็นเครื่องกีดขวางโอกาสในการได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนั่นเอง การกระตุ้นสมองส่วนอารมณ์ความรู้สึกด้วยการลองสวมเสื้อผ้าแบบใหม่ๆ สีใหม่ๆดูบ้าง เพราะเสื้อผ้ามันเป็นสิ่งที่สัมผัสกับร่างกายของเราโดยตรง มันทำให้สมองส่วนความรู้สึกทำงานได้ดีขึ้น หลายคนมักจะเลือกใช้เส้นทาง ที่จะไปทำงานหรือว่าไปโรงเรียน โดยเลือกเส้นทางที่เราคุ้นเคย และก็คิดว่าเดินทางไปได้สะดวกและก็เร็วที่สุด จนเกิดเป็นความเคยชิน และสมองก็จะจดจำเส้นทางนั้นได้อย่างแม่นยำ ซึ่งทำให้สมองไม่ตอบสนองต่อสิ่งรอบๆตัว เพราะความเคยชินนั่นเอง เราสามารถเดินทางโดยไม่ต้องสังเกตป้าย หรือสิ่งรอบตัว เพราะมั่นใจว่าจะไม่หลงทางแน่นอน แต่ในทางตรงกันข้าม เราสามารถกระตุ้นสมองส่วนการมองเห็นได้ง่ายๆ แค่เพียงปรับเปลี่ยนการเดินทางโดยการใช้เส้นทางที่แตกต่างไปจากทุกวัน ซึ่งมันจะทำให้เราต้องสังเกตสิ่งรอบตัวที่แปลกใหม่อยู่ตลอดเวลานั่นเอง การกระตุ้นสมองในส่วนของการมองเห็น ส่วนการนึกคิดและส่วนการทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันด้วยการจดบันทึกสิ่งที่เราต้องการที่มันผุดขึ้นมาในสมองลงไปในสมุดบันทึก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราอยากลงมือทำ สิ่งที่เราอยากกิน สถานที่ที่เราอยากไป คนที่เราอยากเข้าไปทำความรู้จัก หรือความฝันที่เราอยากทำให้เป็นจริง เพราะการเปลี่ยนจินตนาการให้เป็นตัวหนังสือ ก็จะช่วยให้สมองเข้าใจเนื้อหาของจินตนาการได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้น ข้อต่อมาก็คือ คุณควรจะหมั่นสนทนากับคนแปลกหน้าบ้าง เพราะการพูดคุยกับคนที่คุ้นเคย มักจะลงเอยด้วยความเคยชิน แต่การพูดคุยกับคนแปลกหน้าภายใต้ความแปลกใหม่ สมองส่วนการฟัง ส่วนการทำความเข้าใจ และส่วนการถ่ายทอดการสื่อสาร จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและก็เต็มที่ และไม่ใช่เพียงภาษาพูดเท่านั้น ระหว่างการพูดคุยเราก็ยังมีโอกาสที่จะสังเกต ซึ่งมันก็จะทำให้เราเข้าใจสิ่งที่กำลังสื่อสารกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้กระตุ้นสมองได้เป็นอย่างดี บางครั้งเราก็สามารถสนทนากับบางคนได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยการพูดคุย ก็ลองนึกดูว่าช่วงหนุ่มสาวจีบกันใหม่ๆก็มักจะไม่ใช้คำพูดมากมายแต่ก็สามารถเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ คำพูดจึงไม่ใช่รูปแบบเดียวของการสนทนาแต่เรายังอาศัยการสังเกตกิริยาอาการสีหน้าท่าทางหรือว่าภาษากายของแต่ละฝ่ายแล้วก็วิเคราะห์ว่าตอนนี้อีกฝ่ายต้องการสื่อสารอะไรซึ่งการสนทนาผ่านความเงียบมักจะสร้างบรรยากาศที่โรแมนติก และก็กระตุ้นการทำงานของสมองส่วนการคิดพิจารณาและส่วนอารมณ์ความรู้สึกได้เป็นอย่างดี การกระตุ้นสมองส่วนความทรงจำให้กลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ก็สามารถทำด้วยการร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนเก่าสมัยมัธยมเพราะการได้พบปะกันจะทำให้เราได้ย้อนรำลึกถึงวีรกรรมในอดีตที่เคยทำร่วมกัน ในขณะเดียวกันก็สามารถสร้างความทรงจำสามารถสร้างความทรงจำใหม่ๆผ่านกิจกรรมที่ทำร่วมกันในปัจจุบันได้อีกด้วย ต่อมาก็คือในเรื่องของของขวัญ ก็อาจจะมอบของขวัญให้ใครสักคนดูเพราะของขวัญเนี่ยนอกจากจะสร้างความดีใจและก็ปลื้มปิติให้กับผู้รับแล้วมันยังสร้างแรงกระตุ้นให้สมองส่วนอารมณ์ความรู้สึกของผู้ให้ได้ทำงานอย่างมีชีวิตชีวาอีกด้วย เพราะเมื่อคนเรามีความสุขก็มักจะปกปิดความรู้สึกนั้นไว้ไม่มิดแล้วความรู้สึกเหล่านั้นจะแสดงออกมาผ่านสีหน้าแววตาหรือท่าทางซึ่งมันก็แสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนทำให้ผู้รับเนี่ยสัมผัสได้ถึงความอิ่มอกอิ่มใจทั้งของผู้รับและก็ของผู้ให้ นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการเป็นผู้ให้จึงมีความสุขกว่าผู้รับ ถ้าคุณเป็นคนนอนตื่นสายนะต่อมาข้อต่อมาก็คือเรื่องของการนอนนี่แหละ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่นอนตื่นสายอยู่เป็นประจำก็ลองเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบเก่าๆมาตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะออกไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองได้เป็นอย่างดี การที่ตื่นแต่เช้าจะทำให้มีเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นการออกกำลังกายการทักทายเพื่อนบ้านการรับประทานอาหารเช้าการรดน้ำต้นไม้ ซึ่งสมองเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นพร้อมๆกันในหลากหลายส่วนทั้งในส่วนของการเคลื่อนไหวส่วนของการมองเห็นส่วนของการสื่อสารหรือในส่วนของการทำความเข้าใจ ส่วนของการคิดพิจารณาก็ทุกอย่างมันทำงานทั้งหมดแหละ ต่อมาในเรื่องของความเครียดเคยไหมเวลาที่คุณเครียดเนี่ยแล้วอยากจะตะโกนให้มันสุดเสียง การได้ออกไปยืนตะโกนสุดเสียงริมทะเลหรือว่าบนยอดเขานอกจากจะช่วยปลดปล่อยสิ่งที่อัดอั้นไปจากจิตใจแล้วมันยังเป็นการบริหารสมองไปพร้อมๆกันได้ในหลายๆส่วนเลยทีเดียว ตั้งแต่สมองส่วนการเคลื่อนไหวเพราะจะต้องใช้อวัยวะหลายส่วนพร้อมกัน สมองในส่วนของการฟังรวมทั้งสมองในส่วนของอารมณ์ความรู้สึกและเมื่อสมองปลอดโปร่งจากความเครียดความต้องการใหม่ๆก็จะผุดขึ้นมาได้โดยอัตโนมัติ ต่อมาคือการกระตุ้นการทำงานของสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวาด้วยการรักษาสมดุลของร่างกายทั้งสองข้าง เหมือนที่เราเคยเห็นคนเดินไต่ลวด เดินไต่เส้นลวดข้ามจากตึกหนึ่งไปยังอีกตึกหนึ่ง นั่นแหละ แต่สำหรับเราคงไม่ต้องถึงขนาดไต่ลวดให้หวาดเสียวหรอก เอาแค่หาพรมสักผืนมาม้วนให้เหมือนกับข้าวห่อสาหร่าย แล้วก็เดินไปเดินมาบนพรม โดยไม่หล่นลงมาก็สามารถรักษาความสมดุลของร่างกายได้แล้ว และมันก็ปลอดภัยกว่าด้วย และสุดท้ายคือ ที่ควรจะทำก็คือการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆคนเดียว เพราะสภาพแวดล้อมในสังคมปัจจุบันทำให้เรามีเวลาอยู่กับตัวเองน้อยลง เพราะเราต่างก็ต้องทำเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำเพื่อครอบครัว ทำงานที่ทำงาน ทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่กับเพื่อน เยอะแยะมากมาย จนบางครั้ง ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ลองถามตัวเองดูสิว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการทำจริงๆ แล้วก็เขียนมันออกมา ลิสต์มันออกมา ถ้ายังตอบไม่ได้ แสดงว่าเรายังไม่ได้ใช้เวลาของเราทำเพื่อตัวเรา วิธีการฝึกสมองหรือการทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นมันก็คือความสามารถในการรวบรวมและประยุกต์ความรู้หรือทักษะที่มีออกมาใช้กับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราสามารถจะทำเพื่อตัวเองได้